ปลาบืนพี่น้องปลาบืน ปลาเข็งไง โอ้ เฮ้ยทงตัวนั้นไปแล้ว บืนปลาบืน ลงไปลงไปก่อน ไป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  ไปลงไป แท็กปลาหมอเอ้ย ผมโดน ปลาบืนครับปลาบืน เออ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  ใช่ ปลาบืนบรรยากาศปลาบืนครับพี่น้อง นี่นี่ได้มาแล้วสองตัว นี่ครับอีกครับนี่นะครับ ปลาบืนเนาะนี่ครับมันออกมาจากสระพี่น้อง เนี่ยบรรยากาศ ไปคุบปลาบืนไปอีกแล้วไปอีกแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเก็บใจกันครับ เจออีกแล้วครับพี่น้องกำลังทีนี้ไปสองตัวเลย นี่ เป็นไงเนาะขึ้นมาคู่กัน ใครพร้อมครับนี่ ขึ้นนี่ครับขึ้นใกล้ๆนี่ นี่ไม่จอบอยู่นี่ จอบที่หนีได้นี่ ใช่ ห้อยบืนจนมุนเบิดแถวนี้ครับเบิ่งครับ เป็นโค้งขึ้นบ่ได้ เบิ่งครับห้อยมาตะกุย เข้าไปในหันมีบ่ ตะกุยเราขึ้นบ่ได้ พี่ครับได้หลายแล้วปลานี่ มีแต่ปลาเข็งพี่น้อง